ຂໍສົ່ງຂ່າວຄາວຈາກຜູ້ບ່າວທີ່ຢູ່ຊຳເໜືອ ດົນນານແລ້ວເດ້ນ້ອງເມືອ ຈາກຊຳເໜືອໄປຫາວຽກງານ ອ້າຍກະຄອງຄອຍ ໃຈລອຍທຸກວີທຸກວັນ ບໍ່ເຫັນນ້ອງນ້ອງຄານ ຄືນບ້ານຂອງເຮົານ້ອງເອີຍ ນ້ອງຢູ່ວຽງຈັນ ທຸກວັນກິນເຂົ້າແຊບບໍ່ ນອນຫຼັບຝັນດີບໍ່ນໍ ສ່ວນອ້າຍນີ້ນໍຄິດຮອດສຸດເລີຍ ຄິດເຖິງນ້ອງເຈົ້າ ທຸກຄ່ຳເຊົ້າກະວົນກະເວີຍ ຍາມ
เอ๊ะเลยเหรอไอ้นี่
ซอยจีน
ซอยจีน เซฟกระทะไหม ซอยจีนซะ
เครื่องปลัดเลยเจ้า งมงม
อ๋อ
งมงมมันจะหู้เหมือนไม่แก
เนี่ยจะอยู่เวียง ผมไปขวัญ
แม่
ได้เมียไปขวดนะ
อ่า เป็นสองแม่
หมูสุกเตอร์แบบนี้
สองแม่ มาก็เอ็กเซียวโต
นี่จังหนอ
มาเปิดป้อมออกไป
ลูกโดดลูกโลดลูกโลด
ของ มัน
มาแคนนี่
พุ่งมาสุอีไปตามหาเอ็กเซียว
กลับใช่เลยแบบเอ๊ะกินเลือดอ่ะ
ซื้อที่เหลือเขาอยู่เก
บ้านใช่นะ
มันก็บู้กูก็บู้กันเดียว
นี่แน่
เออ
บู้ได้ซื้อก่อน
เอามาเลย แต่กันปอนครับ
พาโท
มันก็ขมเลยเนี่ยครับ
มากินข้าว กินข้าว
โอ้ยมันจะตกอ่ะ
เอาลิ้นเตะๆนะจ๊ะ
อืม
รสชาติรสชาติรสชาติ
โคตรได้
โคตรเฟียด
จืมเลย
จึงแผ่เบล
เฮ้ยหูสะ จงไทยยำไปถึง
สองแม่ช่วยสองแม่ มา
เมื่อเลยก็ขี้ดูเนาะ
พ่อเอ็ม
ครับขี้หมูอ่ะเทงก็นี่ อาขี้หนูเหรอ
โอเค
เผ็ดบ่เผ็ดนี่
โอ้เจ็บเขาเป็นยาเนี่ย ยาขี้ง่าย
กินง่ายท้ายสุด
ว่าคักแน่เลย
นี่ของแท้
เรียนสูงเปิดอะไร
หังสลามนี่ <laughs> พวกเปิดไว้
เปิดอะไรไม่เห็นได้ส่ง
เอาเบอร์
ปันเราสูงก็ไปขายอยู่
นี่สมุนไพร
ไปขายอันนี้ คือส่วนเมียน ก่อน ตำรวจน่ะคือมาถามตำรวจก็อยากกิน <laughs> สวนเมียนสวนตำรวจชื่อ เฮ็ดน้ำหนัก
โอ้เลือด
สู้ๆ อันนี้เอา
เบอร์ฝักเตรียมวางนี่คือเอเนาะ เบอร์ก็เอ็ด เนี่ยเอาไหมเอาไหม
อันนี้จังแม่น
ตืมเลยหรอก
ตกลงน้ำเม็ดจ้ะ
กูมากเดียวยังแสบหมดกกหู
อืม
ปลาดู หกหน่วยบ่เจ็ดหน่วยบ่
ตาย
กำหนึ่ง
พักกลับไป
มากูยังเจ็บพอ
นี่ปิ้งเป็ด โอ้ตัวปลาแดก
นี่ ทิศนึงหรอก กินพอ
ด้วยไปเห็นไหม
ตัวปลาแดก
อันกินเพ้อหรือกินนั่นนี่โอ้ พอจะล้วน
มาน้ำปลา
ปลาโถ อันนี้จะเอิ้นปลาเหม็นเนาะแต่เฮาเนาะ
เขาบาซื้อแล้ว อันเขาเบอร์กลับเลย ปลาเหม็น
อืม
นั่นเลยประมาณ
ครับก็ทึกที่นั่นแหละ เป็นหมา
<laughs> โอ้ความเค็มปลาเนี่ย
กินไปกินมาล้มแขนเลย
เลือดแปลง
กินมาเช่าเลย
ความเงียบดี
เบิ้งนาอยู่ล้วนเลย
แน่ใจ
ป้าน
เออน้ำลายซกซ่า
ลา <laughs> น้ำเตยโยดกับบ้าน
เธอเศร้าสักวันนั่นแล้ว <laughs> ที่มาเศร้าเลย
เอาเลยวะ เอ๊ะตัวเป็ดเป็นกินบ่บ่กลางบ่
สิ
ฮะ
มากลางกระดูก
มันไปซุยกวายเลยว่าวันไหนนี่มันเจ็บ
เบิ่งเบิ่ง ลูกโลดนี่
แปะเอออยู่
แต่เองวัน
ต้องใช้
มา
ก็งำงอย
มักปลอมบ่จักนี่นะ
แป้งลืนกันมือ
บ่แม่นของแท้บ่ อ๋อ จักกี่หน่วยวะ
น้องแม่ผมก็มาสองนี่นะ
6 7 หน่วย
หลายหน่วยมาเขาเบิ่งเอง
ตัวมันกำนึงจัง
บ่เผ็ด
ตอนเช้าแกงกินเขาอยู่ห้องกู
บอกมันจะมาตามหลัง เมื่อทราบ
เนาะ
เป็นกูกินของ
มาตามหลัง
อันนี้เขาก็กินนะ เพื่อให้แต่มา งำงอยเขาล้วน
เอ้ยผมมาตีเลยนะมาน่ะเจอนั่นมาอูมลงนะ มายุยเจอนั่น
คนอาวุธ
เมามา
ตอนแสบ
เองนะ
เผ็ดมากเดียวนี่
เองวันเลยว่า เองวันกับเองอ้ำนี่ดิ
โอ้เริ่มมาแล้ว
ที่ว่วงอะ
เริ่มมีอาการแล้ว เหงื่อออกแล้ว
เนาะเขาตัดพ้นอ่ะนะ
เหงื่อแตกแล้ว
ปลาเลยได้ปลาแต่ อ้ำเมามาจับวัววัวมาอยู่นั่น
ปิงกิน กินควาย
กัน อยากเข้ามาเว้ย
ฮัลโหล ฮัลโหลเจ้า
เสียงสองแม่
ปันรูปเลย แบบ มาทางนี้เด้อ ไปใส่มืดมางาน
อันนี้จุ๊บเนาะ
จิ้ม
เออจิ้มจิ้มมา
จุบเสือขิง
ลาตอนอันนี้
บอกเขาตัดแบบงนตัดนึงแล้วจบนะ
บ่ตัดสลับ
ตัดงูน
ตัดสลับ ตัดสลับไปสลับมา
ฮอนกับบ้านเลยน้อง
เอาเลงเอาจุกเอาเสเลง
เหงื่อไหลเลย
นั่น
อือหือ ครับ
ผมเพื่อนนี่คนเริ่มอ่ะ ยังไงอะไรกินหรอก
อันนี้เขาแบบ ไตเวียงเอิญเลยว่ะ ซุปเนาะมันน่ะซุปไก่
ซัว
ซัวบ่
ตัวไก่มันเอ็ดมีน้ำเลยนะ
ซัวซัว ซัวบ่แม่นจ้าเลยเนาะซัว ซัวเป็ดซัวไก่
เอ๊ะกันนะเชื้อเหล้าเชื้อนี่
ขมนี่ขมมีด
ยิ้มอยู่นั่นมานี่
มีเกี้ยว มีเกี้ยว
ลองขมแต่บ่
โอ้ยนี่แหละ สุดยอดแล้ว
ผมอำลำ
ปลาเหือ
อำลำ
เหือย่อยเอา
อันนี้แม่ไปอัน ซอยจุซอยจุ
เออ แกนเห็นเตี่ย
ข้าวบอก เผ็ดแน่เลยเนี่ย
ก็บ่ขมมันเนี่ย
ว่า
ฮ้อนหมดเลยหู
ด้วยเดียว
แกใช่ป่ะ
ร้านมันกินด้วยเดียว
เอามาขาข้าวใช่ป่ะ
เหรอ บอกผมมีเลยข้าว
เอาบ่
เออเอามา เออแก้วท้องแก้วเอาขาข้าว
สัญญาแล้วเนี่ย
จบที่สองแก้ว
บอกพวกข้ามหาย
จูมือก็มาที่นี่แหละ
เอาก็ว่าที่บุกินเลยนะ
สองแต่ก็กระเติ้น อยากจะพควายเนี่ย
สองสองแล้วหกสองสี่สี่แล้วหก หกมาอันลังนึงซะ
คำอมคำหนึ่งคนเนี่ย
หาแก้ว
บอกว่าทายแบบตอนเมาลืมเลยบอกว่า
ปานันนัดเดี๋ยวอย่าลืม
อย่าลืมอย่าลืมบ่ลืม
อะไรไม่สามคนเลย ກສະໜານາ ກໍຈະຍາມຄ່ຳ ເຮົາມາເພື່ອເຂົ້າໃຈກັນ ໃຈອ້າຍໃຈນ້ອງ ຂອງນ້ອງຄົງໃຈສຳຄັນ ໄປສູ່ສຸກໃຈຮ່ວມກັນ ຮັກກັນຊົ່ວນິລັນ ກ່ອນຄືນນັ້ນຄິດຮອດເຈົ້າສອຍ ສາວຕາເກັ່ງໜ້ອຍ ຄິດຮອດໃຫ້ຄ່ອຍວ່າ ຂໍອາສາສະໝັກ ຂໍເປັນເພື່ອນໃຈ ຄິດເກີດຄິດໄກ ຄົງຈະໄດ້ສົມດັ່ງໃຈຫວັງ. ຍາວ ຍາວ ຍາວແຕ່ກໍສັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເฮ้ ເฮ้
ກິນເຫຼົ້າເມົາຈົນເມືອບໍ່ໄດ້ ຢາກຂັບລົດຢ້ານຕາມເສົາໄຟ ຈຶ່ງໄດ້ນອນຂ້າງທາງຂ້າງຄືນ ຕາ ຄິດວ່າຜົວມີເງິນ ອ້າຍນອນຄົນດຽວທັງຄືນ ຄິດເຖິງເມຍແທບຂາດໃຈ ຝາກເງິນທະນາຄານຍັງມີດອກເບ້ຍ ແຕ່ຝາກເງິນນຳ ເພາະຍາມລຳບາກຫົວໃຈ ຂໍເງິນແດ່ນາ ນ້າເມຍຍັງມີແຕ່ໃຫ້ ຖ້າເບີກເງິນເດືອນເມື່ອໃດ ຈະແທນໃຫ້ ຢ່າໄດ້ກັງວົນ ຂໍເງິນເມຍໄປເສຍຄ່າຫ້ອງ ຕໍ່ໄປນີ້ອ້າຍຂໍບໍ່ຮັບຮອງ ຈະບໍ່ເສົ້າອີກແລ້ວໜ້າມົນ ອ້າຍນອນຄົນດຽວ ບໍ່ມີຍິງໃດເຈືອປົນ ຖ້າຫາກອ້າຍນອນສອງຄົນ ສັນຍາໃຫ້ຟ້າອາເຕຍ.